ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง
Man bare en hud og en hode.
ตอนนี้เขาลงทะเลกันอีกแล้วจ้ะเราจะไปตกปลากันกับหมูพ่อใหญ่นะ
Igjen.
จ๊ะเนาะ
Og så
Mm.
Vi bor i en, bor i en, en av fø, sånn, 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 sånn bor i en varm.
นี่ค่ะจะมาตกปลากันหมองนี้เนาะจ๊ะเนาะ หมองที่มากันค่ะ เห็ดหอยนางรมกับเพียวบ้าตรงนี้จ้ะ น้ำเป็นน้ำแข็งค่ะ ก็เลยได้มาตกกันตรงนี้เนาะจ๊ะเนาะ ตรงนี้มันไม่น้ำแข็งค่ะ กูคำแล้ว โอ้ยมนุษย์ พลาดมากแล้วจ้ะ นี่ค่ะน้อง ตอนนี้เป็นน้ำแข็งไหมคะ
Mamma er is.
เดี๋ยวอีเหี้ย
Kan jeg?
ฮะ
Kan jeg?
เดี๋ยวเล็กเล็กกัน ลกกันดำ มีตรงนี้นะคะที่มันเป็นน้ำแข็งเนาะ ตรงใดตรงนี้จ้ะ ค่ะตรงนี้จะเป็นบ้านโบ๊ทนะคะบ้านเรือเนาะเขาจะจะเอาไว้ เอาเรือเก็บไว้ช่วงนี้ค่ะช่วง หน้าหนาวนี่แหละค่ะ มันนักนอนเล่นกันอยู่คน เป็นน้ำแข็งค่ะพี่น้อง <laughs> โปรเจกต์จีพี่คาน วันนี้มาตกปลากับโมจ้ะ เห็นไหมลูก มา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 
Ok, her er var stor.
ไหน <laughs> ว้าว
Wow. Men bare kjella. Jeg var en øglefjell.
ไหนมาดูสิ มาโช
Jeg så ikke vi, mamma.
โอเค ทานใหม่ โอ้โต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  ฟิน หอยแมงภู่จ้ะพี่น้องนั่นนี่ น้ำแข็งเบิ่งดู โอ้ โอ้ หอยแมงภู่ เนี่ย เพิ่นบ่ตายได้จ้ะ เออ น้ำโคตรเย็นเลยจ้ะพี่น้อง
Vi kan bruke ikke dem for å ete, vi kan bare, vi kan bare bruke dem for å være fin.
For å være fin, ja.
พอกับรถกำลังสิก่อ ไฟกันจ้ะ
Fint, da.
มันจะซอยซอยพอ
Bare store som var igjen her.
ที่ไหนดูไหนดูสิ ว้าว ฉันแล้วซะ โอ้ยเบบี้ฉันแล้วซะ
Ja.
อ๋อ มามา
Kan du vara en kjærlighet?
Men, men jeg så. Ja, han bor hvis at du fortsetter opp forbi eh, rekka opp.
Det finns dåliga glas bara för de här.
ที่ไหนอ่ะ
Hej
โอ
på dina.
้ ยา โอ้ยได้แล้วได้แล้ว
Flynder.
แฮป
Solbrillene mine skvatt av.
หูปัญญาได้ละ
You wanna see what it is?
What this is? Baby ปาติน
Jeg tror det er sild, tenker jeg.
โอ้ย
Det var flynder, ja.
โอ้ยโอ้ย
Latin.
กันจะปลาตีน ปลาปลาลิ้นม้าปลาตาเดียว <laughs> พี่ใหญ่พี่ใหญ่ย้อนผ้ากันปลาตีนมาสันวะแซ่บ อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว สตุ้ยขันจา โอ้โอ้โอ้มาแล้วมาแล้ว ปลาอะไรเนี่ย
Lita hys.
He's He's นี่ครับ อืม
Nå, så blir det mye flammer på her, vet du.
Ja, men det er bra.
Ja.
Da, da kan jeg bare Da kan jeg bare ha klappen min i vann.
ปลามากินงานละจ้ะ อันนี้นะคะตีจะเฮ็ด ต้มยำปลาซูโมกินเนาะจ้ะเนาะกำลัง คว้าเก็ตอยู่จ้ะ
Vi skal vaske den først, shipping.
Vi spiser ikke det. Mm.
เก็บสาหร่ายไปใส่ ซุปปลาก่อนจ้ะพี่น้อง ตีมาเก็บสาหร่ายกันค่ะ จะไปใส่ซุปปลาเนาะ นี่ค่ะเอาแต่ยอดมันอ่อนๆเนี่ยค่ะ ตรงนี้มัน นี่ค่ะ บ่ได้เอาผักมาจ้ะนี่ บ่ได้เอาผักมากอะกินสาหร่ายได้จ้ะ สาหร่ายกินได้เนาะพี่น้อง มันอ่อนๆมัน นี่ค่ะ
Liker du? Liker du? Jeg kan tenke kanskje jeg skal ha oppi suppa, da. Ikke mye.
นาย
Hei.
สวัสดีครับใหม่
สวัสดีครับ
<laughs>
ต้มยำปลา
ในหั่น หั่นปลาจะใส่ในซุปจ้ะ ต้มยำปลาพี่น้องใส่ทุกอย่าง <laughs> ที่กินได้ ระวังฟิงเกอร์ โอ้ย พูดหมอพญาได้ไปตกตรงหัก
Jeg går ikke. Det går ikke. Svart arm, hvit arm. Det går ikke an å rette en obsidian. Obsidian. Og du slapp nå. Det var ikke veldig.
Er det kaldt her, Magnus? Kan du få chilisuppe?
ไปในซุปปะ
Ta pølse, da, sjø.
ไปปะปะ
Hæ?
ไปไป
Ja.
Nana og så deler like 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 and the bird.
And the bird.
Yeah, like like a like on the baby bird.
Så เอาอะไรเชลค่ะพี่น้องเขาจะพากันกลับบ้านแล้วค่ะ ตอนนี้หนาวมากแล้วจ้ะคุณยายบ่ได้ปลาเนาะค่ะแต่ว่าหมู่คุณยายได้เนาะนะคะคลิปนี้ขอตัวนะคะขอคลิปหน้าจ้ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย